อยๆนะฮะ สุดท้ายคือตื่นตัวในการป้องกันความชั่ว ผมย้ำคำว่าตื่นตัวนะ ตื่นตัวป้องกันความชั่วทำไมต้องย้ำคำว่าตื่นตัวเพราะความชั่วมันมีอะไรล่อตาล่อใจให้หลงติดกับมันมากกว่าความดี ชวนคนไปกินเหล้ากับชวนไปวัดอะไรง่ายกัน เห็นไหมกินเหล้ามีทั้งเหล้ามีทั้งผู้หญิงมีทั้งกับแก้มโอ้ยสารพัดเยอะไปวัดเงียบๆนั่ง พนมมือฟังพระเทศน์พระสวดเบื่อจะตาย ถึงได้บอกต้องตื่นตัวไงทำไมเพราะถ้าไม่ตื่นตัวไม่ได้มันมีอะไรยั่วเยอะยั่วเยอะมาก สมมติไปไปเที่ยวกับเพื่อนเงี้ยพอลงมาจากห้องพักเห็นเพื่อนนั่งจับกลุ่มกันสี่คนมองไกลๆป๊อกเด้งแหงคงเนี้ย ตื่นตัวทำยังไง ตื่นตัวทำไง เดินก็ไปหาเลยนี่ก็ตัวตื่นเลยไม่ตื่นตื่นตัวตื่นตัวก็หันหลังนี่เลยไปเอาว่าไปเดินทะเลดีกว่าทำไมไปตรงนั้นเสียเงินแง่ๆไปเดินทะเลดีกว่าถ่ายรูปเล่นดีกว่าตังค์ก็ไม่เสียอย่างนี้ตื่นตัว เนี่ยตื่นตัวเพราะเดี๋ยวมันพลาดเดี๋ยวมันเผลอ ไม่ใช่นั้นโมป๊อกเด้งดีกว่า ไหนไปดูมันหน่อยดิ เดินไปดูมันหน่อยดูไปดูมาเอาตาแล้วลองดูลงไปตาหนึ่ง ถ้าตาแรกบังเอิญได้เล่นต่อไหมต่อเลยความโลภมาหา ถ้าตาแรกเสียเล่นต่อไหมเสียอีกกูจะคืนสุดท้ายแล้วนั่งตั้งแต่เช้าเงินพกไปสี่พันจบหมดเกลี้ยงคืนเดียวอย่างเงี้ยเขาเรียกตื่นตัว มันต้องตื่นตัวคือปิดหมดทุกอย่างเลยไงปิดหมดทุกอย่างเลยไม่ไปดีกว่าเพราะไปแล้วเดี๋ยวพลาดไปแล้วเดี๋ยวเผลอไปแล้วเดี๋ยวทำใจลำบากอย่างเงี้ยพระบางรูป